มาจอดเฮ็ดอีหยังอยู่นี่เนาะ
เอ้าก็มาอ่อนอวยเขาอยู่แล้วเนาะ
เขาเจ้าเฮ็ดอีหยังกันนี้
อันนี้ลูกค้า เขาแบกรถไถมาทั้งล้อ ลูกค้าเขาอยากลองเนี่ย
ไม่ใช่มาแค่ทั้งล้อนะคะ ทั้งรถ
มาทั้งรถทั้งล้อ
ทั้งพ่วง
ก็ตัวนี้ลูกค้าก็แบกรถมา ลูกค้าใส่เป็นล้อหน้า138แล้วก็ล้อหลัง180หน้า8หลัง8ลูกค้าบอกว่าอยากลอง138กับ190ลูกค้าก็เลยแบกรถมา แล้วก็ให้ลองใส่แล้วก็ให้ลูกค้าขับพอลูกค้าแบบถูกใจแล้วแล้วก็ค่อยนี่เนี่ย ใหญ่จริงๆ ใหญ่ไม่ใหญ่ก็
ปานเอาบุญ
นี่
อนอัวคักอนอัวแหน่
ล้อเดียวก็ใช้หลายคน
ไม่ใช่ยางอนอัว คนอนอัว แมนบอ
ว่าเอาที่ เอาว่าก็ยังไม่เรียกคุณดิ
สูงจริงไม่จกตา
โอ้ที่บ้านตรงนี้
มีแต่คนตัวใหญ่ๆน่าจะแบกล้อเนี่ย
ตัวท็อปตัวท็อป
ก็ตัวนี้ลูกค้าอยากลองเป็น138คู่กับล้อหลัง190ก็จะใหญ่กว่านี้อีกนะ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วก็อยากลูกค้าอยากลองใหญ่แล้วก็จัดให้ลูกค้าลองเลย เพราะว่าลูกค้ายอมแบกรถมาแล้วก็ยอมให้ลูกค้าลอง
อันนี้ใช่ลูกค้าคนที่หนูถ่ายคลิปที่ว่ามารับสองชุดวันนั้นใช่ไหมคะ เอารถหกล้อมา
ใช่ใช่ลูกค้าคลิปสองชุดคนนั้นแหละเขาอยากลองไซส์ใหญ่ขึ้นไงเพราะเขาซื้อไปสองชุดแล้วเขาก็อยากลอง เราก็เดี๋ยวจัดให้ลูกค้าแบกมาเราจัดให้
ไปเอารอบ
อันนี้ดุมนะนี่ดุม
เข้าถ่ายจากอายคน
ดุมหน้าดุมหลัง งั้นเดี๋ยวพาไปอนอัวฝั่งนู้นรอ
ไปด้วยไหมคะเฮีย
เดี๋ยวเราไปอนอัวฝั่งนู้นกันนะเขาทำอะไรกัน
พี่นัทอันนี้อะไรเนี่ย
ใครๆก็ไม่รักผมขนาดผมยาวยังสายหน้าเลย เรามาอนอัวกันนะคะ อันนี้ก็โอ้โหใช้อะไรหลายคันเนี่ยขึ้นของเนี่ย อันนี้ขึ้นอันนี้คันนี้มีผานพ่นอ้อยมีพ่นยา อันนี้ยังไม่เต็มรถนะ
อันนี้แค่
อันนี้ไปไหนคะเนี่ย ไปจังหวัดไหนคะเนี่ย จังหวัดไหนคะเนี่ย โอ้เพชรบูรณ์โอ้โห ไหนไหนไหน อันนี้เต็มแล้วอันนี้เต็มแล้ว
ครับผม
ผ่านพ่นอ้อยขายดีมาก คันนี้ก็พวนอ้อย คันนี้ก็พวนอ้อย
พวนแล้วก็พวนแล้วก็
พวนแล้วก็พวน อันนี้พรวน2ตัว
ไหนโคราช
นี่ไปนครราชสีมานะคะล้อลมแล้วก็พรวนอ้อย
โอ้ยรอรับได้เลยค่ะ
รอรับถึงบ้านได้เลยจ่ายเงินที่หน้าบ้านอย่างเดียว
ไม่มีเก็บมัดจำไม่มีการเก็บเงินลงจอง
ใช่ ใช่
บอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรเท่านั้นค่ะ
ล้อใหญ่ลงแล้ว
อันนี้คือของลูกค้าที่
ที่เขาจะลอง
อ๋อ
ใช่ ถูกใจเปลี่ยนรับกลับ ดูดิใหญ่แบบหนาตัวเท่าคน พ่นยานะคะไม่ใช่ robot นะคะเนี่ย พ่นยา
อันนี้300 ลิตรใช่ไหมคะพี่นัท
ตัวนี้เป็นถัง300 ลิตรค่ะ3ระบบค่ะ
ได้ปีกอะไรบ้างคะ
ตัวนี้มีปีกกลางยาวได้5 เมตร 9หัวฉีดนะคะเป็นหัวทองเหลืองแล้วก็จะมีปีกสั้นแบบนี้ให้นะเป็นสำหรับงานเข้าร่องอ้อย2หัวฉีดพร้อมหัวสายนะคะเป็นหัวฉีดแบบเทอร์โบปรับได้เลย เนี่ยเป็นปั๊ม
โอ้สายพานคู่ด้วย
ตัวนี้เป็นสายพานคู่นี่การทำงานของเขาก็
โอ้พี่นัทพี่นัทพี่นัทอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ก็น้ำไหลกลับ
น้ำวนเหรอคะ
น้ำไหลกลับ
อ๋อน้ำไหลกลับ
ปั๊ม3สูบ ตาช้างทองเราเลยนะคะปั๊ม3สูบ มีกองให้ ก็ตัวนี้ที่เรากำลัง test อยู่จะเป็น test สำหรับลูกค้าที่จะออกวันนี้ตัวนั้นก็
ค่ะ
test เรา test จริงนะคะก่อนจะออกทุกตัวต้องมีการ test ให้ลูกค้า วันนี้ก็เครื่องหว่านนี่เรา test เรียบร้อยแล้ว
อันนี้บรรจุเท่าไหร่คะเนี่ย
เรา test พร้อมจบ ตัวนี้เป็นถังหว่านสแตนเลสขนาด500 ลิตร
ใส่ได้ปุ๋ยกี่ถุงคะ
อู้10 กระสอบเลยนะ10 กระสอบก็ถือว่าเยอะแล้วนะเยอะเยอะจริง
เรียงราย
นี่ก็ หนุนๆไปแล้วนี่พวกนี้ก็คือเป็นเครื่องพ่นยา
ค่ะ
ตัวใหม่ปี 2024 เป็นปีกตั้งได้กลางแนวราบได้
อันนี้ทั้งหมดนี่คือเทปพร้อมออก
อันนี้จะ test แล้วก็ของออกก็รถมารอแล้วดูบรรยากาศรถได้อันนี้ส่งจริงไม่จกตา ส่งจริงไม่จำเป็นต้องจ้างรถมาจอดเพราะเราส่งจริงๆ
ออกจริงๆไปจริงๆ
ใช่หนุนดู ripper ตัวใหญ่ๆหนุน
number one ขนส่ง
อุทัยธานีครับ
อันนี้ไปส่งอุทัยธานีนะคะ
ริปเปอร์ใช่ไหมคะพี่นัท
เป็น ripper ขนาดโครง2 เมตรถังปุ๋ยได้ใบใหญ่มากบรรจุได้170 ถึง 200 กิโล ดูดิ
2 ขูด 2ตัด
อันนี้คือแบบขึ้นเครื่องเดียวก็เต็มแล้วนะเนี่ย
อันนี้คือไปเดี่ยวเลยใช่ไหมคะเนี่ย
คนนี้ไปเดี่ยว
โอ
ไม่
้
เฮ้ยเขามีพ่นยาด้วย
เอาเหรอคะ
ใช่ใช่เขามีพ่นยาด้วย
อันนี้ขาหนาเท่าไหร่คะเนี่ย
ถ้าเป็นตัวนี้ขากระทู้อยู่หนาอยู่ที่32 มิลจ้ะ
อือหือ
คือแบบ คุ้มอ่ะกับราคานี้ ดูดิ เราไปดูบรรยากาศฝั่งนู้นกันต่อ
ยางบักยางใหญ่
เราสต็อปไม่ได้เหรอ?